สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอันเจนาและก็ทีมงาน PlayUlti กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อันเจนาจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเกมออนไลน์ที่น่าสนใจกันค่ะ เดี๋ยวนี้ขอหยิบเอาเกมออนไลน์แนว MMORPG ที่มีทั้งกราฟิกที่สวยงาม แล้วก็เนื้อเรื่องที่เข้มข้น แถมสังคมของเกมนี้จัดอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมมากๆกันเลยนะคะ นั่นก็คือเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์นั่นเองค่ะ ซีรีส์ RPG ขึ้นหิ้งจากค่าย Square Enix ที่ตอนนี้เปิดให้บริการมาร่วมๆเนี่ยเกือบ12 ปีแล้วนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ ตัวเกมก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอสมควรกันเลย เดี๋ยววันนี้อัญจนะจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเกมนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์นะคะ ในช่วงแรกที่เปิดให้บริการเนี่ย สมัย patch 1.0 นะคะ ตอนนั้นเกมเมอร์บ้านเราให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ แต่ด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยมีระบบที่ซับซ้อนไม่เหมือนเกมออนไลน์ทั่วไปนะคะ จึงรู้สึกว่ามันเข้าถึงยากต่อผู้เล่นหน้าใหม่ ที่ไม่เคยสัมผัสเกมออนไลน์แนว MMORPG ที่มีระบบซับซ้อนขนาดนี้นะคะจึงไม่แปลกเลยนะคะที่เกมเมอร์จำนวนมากได้ตัดสินใจเลิกเล่นกันไปในช่วงเวลานั้นนะคะ แต่ก็ใช่ว่าทาง Square Enix เนี่ยจะไม่รับทราบปัญหานะคะ พวกเขารับฟังถึงปัญหาต่างๆจากเกมเมอร์ แล้วได้ตัดสินใจค่ะ ปรับเปลี่ยนทีมผู้พัฒนาครั้งใหม่ชุดใหญ่กันเลยนะคะ ซึ่งก็ได้มีการปูเนื้อเรื่องไปยังในภาคของ A Realm Reborn นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเวอร์ชั่น 2.0 นั่นเองค่ะ แล้วคนที่มาเปลี่ยนแปลงตัวเกม Final Fantasy XIV นะคะ ก็คือคุณนาโอมิ โยชิดะนะคะ ที่มาดำรงตำแหน่ง Director แล้วก็ Producer ของเกมนี้นะคะ แล้วก็ทำให้สิ่งที่เราเห็น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนี่คือในเรื่องของระบบ gameplay ที่ดูจะเป็นมิตรกับผู้เล่นมากยิ่งขึ้น ระบบเกมภายในส่วนอื่นๆ ก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจถึงเนื้อหาต่างๆ ได้มากกว่าเดิมนะคะ ระบบ quest ที่ดูไม่ยุ่งยากเหมือนในเวอร์ชันแรกๆ ที่สำคัญค่ะ กราฟิกที่ดูพัฒนาให้สวยงามมากกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีการปรับเปลี่ยนระบบอื่นๆภายในเกม รวมไปถึงมีการหยิบนำระบบจากภาคก่อนๆนะคะมาใช้อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ระบบ Materia นะคะการเดินทางด้วยโจโกโบนะคะหรือจะเป็นทั้งเรือเหาะเป็นต้น และที่จะดูถูกใจเกมเมอร์มากที่สุดก็คือระบบ gameplay นะคะที่ดูเป็นมิตรอย่างที่บอกกันไปในช่วงต้นนะคะ เมื่อเราลง dungeon ค่ะเกมนี้จะมีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นสายแท้งก็จะรับหน้าที่ในการชน damage สาย DPS นะคะก็จะรับหน้าที่ในการสร้างความเสียหายต่อศัตรูค่ะ healer ก็จะรับหน้าที่ในการ support เพื่อนๆภายในทีม ช่วยเพิ่มเลือด หรือจะเป็นทั้งการ buff พลังโจมตี หรือพลังป้องกันเป็นต้นค่ะ มันจึงไม่แปลกเลยนะคะที่จุดเด่นในภาคนี้ก็คือในเรื่องของสายอาชีพภายในเกมค่ะ ตัวเกม Final Fantasy XIV ออนไลน์จะมีการแบ่งสายอาชีพออกไปทั้งหมด 4 คลาสหลักๆด้วยกันนะคะคลาสแรกก็คือเหล่านักรบอัศวินที่โจมตีทางกายภาพ สายนี้จะรวมถึงสายแท้งแล้วก็สาย DPS ที่โจมตีทางกายภาพเอาไว้ด้วยกันค่ะ สายต่อมาก็คือสายผู้ใช้เวทมนต์ที่จะมีทั้งสาย healer ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยค่ะก็จะมีลูกเล่นมากกว่าการฟื้นฟูพลังชีวิตคนในทีมนะคะแล้วก็รวมไปถึงสาย DPS ประเภทการโจมตีด้วยพลังเวทมนต์นั่นเองค่ะ ตามมาด้วยคลาสหาวัตถุดิบนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการแบ่งประเภทออกไปอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการตกปลาขุดแร่หรือหาสมุนไพรเป็นต้น แล้วก็คลาสสุดท้ายคือคลาสในการ craft ของนั่นเองค่ะ เราสามารถสร้างอาวุธ ชุดเกราะปรุงอาหาร ช่างไม้ช่างเหล็ก ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือคลาสทั้งหมดของเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์นั่นเองค่ะ เห็นคลาสของเกมนี้หลายๆ คนอาจจะรู้สึกท้อนะคะเพราะมีหลากหลายอาชีพใช่ไหมล่ะ แต่รู้หรือเปล่าคะว่าผู้เล่นไม่จำเป็นต้องเล่นหลายตัวละคร เพื่อที่จะไปเล่นคลาสนั้นคลาสนี้ เพราะเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์นะคะ ผู้เล่นสามารถที่จะเล่นครบได้ทุกคลาสทุกสายอาชีพ ด้วยตัวละครเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้น มันก็มีเงื่อนไขง่ายๆอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแค่เราสลับสับเปลี่ยนอาวุธที่ถืออยู่ในมือนะคะก็จะกลายเป็นอาชีพนั้นๆได้เลยนะ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราอยู่ในสถานะต่อสู้ หรือว่าอยู่ใน dungeon นะคะ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนคลาสได้นะ ถึงแม้ว่าในตัวอย่างเราจะเห็นตัวละครเอกของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลาก็ตามนะคะ ทั้งนี้เราสามารถที่จะไล่เก็บเลเวลหรือหาของพวกอาวุธชุดเกราะให้กับคลาสต่างๆ มาสวมใส่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เริ่มต้นก้าวเข้าสู่โลกของเกม Final Fantasy XIV ออนไลน์ก็ไม่ต้องกังวลไปว่าเราจะเล่นเกมนี้ไม่รู้เรื่องนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะมีในเกมนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมนี้สนุกแล้วเข้าใจมากขึ้นนั่นคือการใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แถมการพูดคุยภายในเกม บางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ที่จะต้องพูดคุยกับผู้เล่นชาวต่างชาตินะคะที่อาจจะมีการพูดคุยกับเขาตอนลง dungeon ร่วมกันหรือแลกเปลี่ยนซื้อไอเทมภายในเกมเป็นต้นค่ะ สิ่งต่อมาที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่ผู้เล่นหน้าใหม่ต้องเรียนรู้ที่สุดนะคะนั่นคือจงเข้าใจถึงคลาสที่เราเลือกเล่นอยู่ด้วยนะคะด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวเกมมีให้เราเลือกเล่นมากถึง 18 คลาสนะคะไม่นับรวมคลาสที่รวบรวมวัตถุดิบหรือคลาสในการสร้างของนะคะแล้วก็ต้องรู้นะคะว่าคลาสที่เราเลือกเล่นอยู่เนี่ยมีหน้าที่อะไรเป็นหลักนะคะบ่อยครั้งที่ผู้เล่นหน้าใหม่เกมนี้ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ทำให้เมื่อเวลาไปลง dungeon นะคะถ้าเราเป็นสาย DPS เนี่ยแต่กลับไปบุกโจมตีก่อนสายแท้งอาจจะทำให้สมาชิกในทีมเนี่ยลำบากก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นผู้เล่นหน้าใหม่ทุกๆคนนะคะที่มาเล่นเกม Final Fantasy XIV ออนไลน์ถ้าคุณอยากจะเล่นให้สนุกเนี่ยต้องมีการเรียนรู้คลาสที่คุณเลือกเล่นให้ดีก็แล้วกันนะคะเพราะว่าระบบของคลาสเนี่ยคือสิ่งสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ความสนุกของเกมนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีอีเวนต์พิเศษให้เราได้ทำกันด้วยนะคะ โดยทาง Square Enix ค่ะ ได้มีการ co กับเกมอื่นๆนะคะ อาทิเช่น Final Fantasy 13 ที่มีเจคเคียดไลนิ่งมาปรากฏตัวภายในโลกของเกมนี้นะคะ หรือจะเป็น Monster Hunter World ที่เหล่านักรบแห่งแสง ต้องเผชิญหน้ากับแย้สุดโหดอย่าง Rathalos นะคะ หรือจะเป็นทั้งเกมจาก Nier Automata ที่เราจะต้อง tag team กับผู้เล่นทั้งหมด 24 คนเผชิญหน้ากับหุ่นยนต์ขนาดใหญ่จากต่างโลกเป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะเหล่านักรบแห่งแสงทุกๆคนก็จะได้สัมผัสอีเวนต์สนุกๆให้เราได้ทำกันด้วยนะคะแต่ก็มีข้อแม้เหมือนกันนะว่าเราก็จำเป็นต้องทำ quest เนื้อเรื่องให้ถึงเหมือนกันนะไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะทำอีเวนต์เหล่านี้ได้นั่นเองค่ะ สำหรับตัวเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์นะคะใน patch ใหม่ๆเนี่ยก็รองรับผู้เล่นหน้าใหม่มากยิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยสามารถที่จะสนุกกับเกมนี้ได้มากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าผู้เล่นหน้าใหม่จะเล่นคนเดียวแล้วไม่สนุกนะเพราะว่าผู้เล่นระดับสูงก็สามารถที่จะมาช่วยลง dungeon ช่วยเราในการเก็บเลเวลทำ quest ต่างๆ ได้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติจะให้สนุกเนี่ยต้องมีเพื่อนเล่นสักคนหนึ่งจะดีมากๆเลยค่ะ พูดถึงรายละเอียดตัวเกมไปเยอะแล้วนะคะ มาพูดถึงผู้เล่นที่สนใจอยากสัมผัสเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์ดูกันสักหน่อย บางคนอาจจะยังไม่กล้าซื้อแพ็กเกจนะคะ ว่าเอ๊ะ แบบนี้ทาง Square Enix เนี่ยเขามีอะไร support ผู้เล่นกันบ้างนะคะเขามีแพ็กเกจที่เรียกว่า Free Trial นะคะ ให้เราได้ลองเล่นก่อนที่จะเปย์เกมนี้แบบจริงๆ จังๆนะคะ ที่สำคัญผู้เล่นสามารถเข้าถึงตัวละครได้ถึงเลเวล 60 และที่สำคัญยังสามารถจบเนื้อหา expansion แรกอย่าง A Realm Reborn ได้อีกด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ตัวเกมก็มีการปิดการเข้าถึงฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อเราพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปสมัครเป็นสมาชิกของเกมนี้กันก่อน โดย ID ของเกมนี้จะแบ่งออกไปทั้งหมด 3 โซนด้วยกันค่ะ โซนแรกคือโซน NA หรือโซนอเมริกาเหนือ โซน EU คือโซนยุโรป และโซนที่ 3 คือโซน Japan นะคะ ตรงนี้ต้องเลือกกันดี ๆ นะคะ เพราะว่าจะมีผลตอนที่เราจ่ายค่าบริการรายเดือน หรือว่าซื้อแพ็กเกจต่างๆ เห็นว่าโซนที่ถูกที่สุดก็คือโซน EU หรือว่าโซนยุโรปนั่นเองค่ะ การให้บริการแพ็กเกจ Free Trial ตัวนี้มีทั้งแพลตฟอร์ม PC และก็ PlayStation 4 นะคะ เดี๋ยวทาง iChannel จะแปะลิงก์รายละเอียดต่างๆ เอาไว้ให้เพื่อนๆที่เข้าไปอ่านกัน โดยเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยเล่นมากที่สุดก็คือเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Tomberry นั่นเองค่ะ และสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนต้องรู้ก็คือตัวเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์นะคะ เสียค่าบริการรายเดือนด้วยนะ โดยตกอยู่ที่ประมาณ 300-450 บาทต่อเดือน แล้วนอกจากนี้ถ้ามีการอัปเดต expansion ใหม่นะคะ ตัวผู้เล่นเองจำเป็นต้องซื้อด้วยนะ เพื่อที่จะเข้าถึงเนื้อหาใหม่ๆได้นั่นเองค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตัวเกม Final Fantasy XIV ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทั้งแพลตฟอร์ม PC หรือ PlayStation 4 ก็สามารถที่จะเล่นออนไลน์ร่วมกันได้ด้วย แต่ก็มีข้อแม้นะคะ ถ้าสมมติต้องการอยากจะเล่นทั้ง 2 แพลตฟอร์มจำเป็นต้องซื้อตัวเกมทั้ง 2 แพลตฟอร์ม ถึงสามารถใช้ในการล็อกอินเพื่อเข้าเล่นทั้ง 2 ได้นั่นเองค่ะ ตัวอาจารย์ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์ไม่ได้เหมาะกับเกมเมอร์หน้าใหม่ที่อยากจะ go inter สักเท่าไหร่ ด้วยปัจจัยหลายอย่างค่ะ ถ้าต้องการอยากจะเล่นแบบจริง ๆ จังๆ ก็ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อแพ็กเกจตัวเกมก่อน จัดอยู่ในราคาที่แรงใช้ได้กันด้วย อีกทั้งตัวเกมเนี่ยยังเก็บค่าบริการรายเดือน แถมนับตามเวลาจริงนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ออนไลน์เกมก็ตามนะ ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะคะ ถ้ามีการอัปเดตตัวเกมขนาดใหญ่ในรูปแบบ expansion นะคะเราเองจะเป็นต้องซื้อเพื่อที่จะเข้าถึงเนื้อหาใหม่ๆค่ะ แล้วถ้าใครที่จะมาซื้อเกมในตอนนี้ แนะนำว่าให้ซื้อแบบ Complete Edition ไปเลยนะคะ เพราะมันจะรวมเนื้อหา expansion ทั้งหมด 4 ตัวเอาไว้ด้วยกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกม Final Fantasy 14 ออนไลน์ที่ทางไอจนัทหยิบมาฝากเพื่อนๆในคราวนี้ หลายคนที่กำลังมองหาเกมแนว MMORPG สังคมดีๆอยู่เนี่ย เกมนี้อาจนัทยกนิ้วให้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการแปะรายละเอียดต่างๆ ทั้งวิธีการเข้าขอทดสอบตัวเกม หรือจะเป็นทั้งกลุ่มที่เกมเมอร์ชาวไทยเล่นเกมนี้กันอยู่ เพื่อให้เพื่อนๆที่หลายๆ คนสนใจไปหาเพื่อนเล่น หรือหากิลด์หรือติดตามข่าวสารได้ในนั้นเลยนะคะสุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ทางอาจารย์และก็ทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้อีกมากมายนะคะที่ www.playunti.com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube PlayUlti แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาจารย์ตั้งใจทำออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ